สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับในช่วงสายๆครับเสร็จสิ้นภารกิจครับก็เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเผื่อ อี พี นั้นครับมีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่ท่านหาเช่าอยู่ก็เป็นได้นะครับนะเน้นย้ำกันทุก อี พี วัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระครับทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับพี่ๆดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจครับหากไม่ถูกใจสามารถเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้นะครับพี่ไม่ต้องรีบต้องร้อนปิดนะครับนะเรามีมาแบ่งปันกันอยู่เรื่อยๆครับทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยเบอร์โทรติดต่อครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด เช่นเดียวกันนะครับนะหรือจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code มุมขวามือด้านล่างได้เลยนะครับนะขอรูปเพิ่มเติมทางแอปพลิเคชัน ไลน์ กันได้เลยนะครับนะสแกนกันเข้ามาได้นะครับนะหากพี่ๆนะครับนะมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับนะวิดีโอที่น้องไลฟ์ไปไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับนะสำหรับผู้ติดตามนะครับสามารถพิมพ์นะครับนะพิมพ์คำว่าน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะครับนะสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านนะครับช่วงเช้านี้ก็จะเป็นอ่าเป็นสายเบญจภาคีเนาะนะครับมีประมาณยี่สิบกว่ารายการครับพี่ๆวันนี้มีมาแบ่งปันกันนะครับนะพอประมาณนะครับนะยี่สิบกว่ารายการนะครับนะเป็นเหรียญเกจิคณาจารย์เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับพอดีของนี่ยังมาไม่ถึงนะครับพี่นะนี่ครับรายการที่หนึ่งอ่ารายการที่หนึ่งครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่มีคราบกุเก่ามากครับตรงนี้ครับพี่นะครับนะเก่ามากๆเลยนะครับพี่ดูเนื้อหานะครับนี่ประมาณนี้นะครับเนื้อหามีความเก่ามากนะครับพี่นะอายุนี่เก่าเลยนะครับนะมองในดูคราบเนี่ยครับแต่ส่วนจะเป็นยุคไหนยุคกลางยุคต้นยุคปลายลองพิจารณาดูนะครับพี่นะองค์นี้น้องมองว่าเก่าสวยดีนะครับนี่หมายเลขหนึ่งนะครับ <coughs> ต่อไปหมายเลขสองนะครับพี่หมายเลขสองเป็นบางขุนพรหมนะครับนะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นี่ครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนะเนื้อหาประมาณนี้นะครับมีคราบกุก่อติดทั่วองค์นะพิมพ์ลึกคมชัดนะครับพี่บางขุนพรหมองค์นี้สวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์ใหญ่สมบูรณ์มากๆนะครับพี่อ่านี่นะครับสวยสมบูรณ์มากๆนะครับนะคราบกุก่อติดเนื้อพระในสวยละเอียดมากนะครับอ่าหมายเลขสองครับหมายเลขสองต่อไปหมายเลขสามครับนี่หมายเลขสามนี่จะอ่าผ่านการใช้หน่อยนะครับนะเนื้อหานี่ค่อนข้างแบบว่าบึกเลยนะครับพี่นะเนื้อหาค่อนข้างที่ว่าบึกเลยนะครับพี่ดูนี่อ่านี่ครับเนื้อหาหนึบหนึบแน่นๆนะครับพี่เนื้อบึกบึกเลยนะครับพี่นี่ครับด้านหลังนะครับ สวยนะครับรูพุนๆเพียบเลยพี่นะครับนะเป็นหลักพิจารณาในคนสมัยก่อนนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะสวยมากนะครับ เนื้อออกแบบว่า นะครับบึกบึก สวยเลยพี่นะครับหมายเลขสี่ครับ นี่รายการที่สี่นะครับนะมาพร้อมตลับเลยนะครับพี่ พิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์ใหญ่ อ่านะครับนะเนื้อหาดีนะครับนะตะไคร่น้ำนี่ขึ้นเนี่ยพี่ดูดิ นะครับนะชมเก่านะครับ ตะไคร่น้ำขึ้นเป็นจ้ำเป็นจ้ำเลยพี่นี่คราบ ไขขึ้นนะครับนะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ รายการที่สี่ครับพี่รายการที่สี่นะ รายการที่ห้า อ่านี่นะครับพี่รายการที่ห้านะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับนี่เนื้อสวยนะครับพี่ พระพักกลมสวยนะครับนี่อ่าเนื้อสวยฉ่ำดีนะครับ มีคราบแป้งแม่พิมพ์คราบฝุ่นนะครับนี่สวยเดิมธรรมชาติเลยพี่ รายการที่ห้านะครับรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกเป็นบางขุนพรหมเช่นเดียวกันนะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเช่นเดียวกันนะครับพี่เนี่ยองค์เนี้ยนะครับนะเจ้าของเก่าเนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าเขาล้างมานะพี่นะมีพระเนี่ยมีการล้างนะครับเนี่ย รอยหดย่นเนื้อแห้งๆนะครับนะเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่ เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ เนื้อค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับพี่นะกับรายการที่สองนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่องค์นี้สวยบลบเลย อ่าประมาณนี้นะครับเนื้อหานะครับเนี่ย สวยถูกใจติดต่อได้นะพี่นะเบอร์โทรนะครับนะรีบทักรีบโทรกันได้ครับพี่หมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ดเป็นฐานแซมนะครับนะเป็นฐานแซมหูขีดนะครับนี่อ่า ฐานแซมหูขีดหลังเรียบนะครับ เนื้อออกไปทางโซนอ่าเนื้อคายศาสตร์นะครับพี่นะเนื้อคายศาสตร์นะครับ ออกหนึบเหนียว เนี่ยครับพี่มีคราบไข่ขาวๆเม็ดเล็กๆเนี่ยขึ้นนะครับเนี่ย อ่านะครับนะหลังเป็นหลังเรียบนะครับพี่หลังเป็นหลังเรียบ เนื้อสวยเนื้อหาดีนะครับ ฐานแซมเนื้อเข้มๆไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะ ไม่ค่อยได้เจอนะครับอ่าลองดูนะครับ รายการที่แปด รายการที่แปดนี่เนื้อขาวเลยนะพี่นะเนื้อขาวออก อ่าขาวแก่งนะครับพี่นะเนื้อออกขาวแก่งเลยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับ แต่เนื้อดีนะพี่นะ เนี่ยพี่นะครับนะเนื้อหาสวยนะครับ เนื้อออกขาวกึ่งแก่งๆนะครับพี่นะนี่ ด้านหลังนะครับ อ่านะครับนะรายการที่แปดนะครับรายการที่แปด <coughs> รายการที่เก้านี่เป็นเม็ดกระดุมพี่เป็นซุ้มกอเม็ดกระดุม นะครับหรือเขาเรียกกันมีเม็ดกระดุมมีขนมเปี๊ยะนะครับพี่อ่านะครับนี่ลองดูนะครับเนื้อสวยนะครับมวลสารเป็นก้อนเลยพี่ เนี่ย นะครับเนื้อหาเก่ามากนะครับนะเนื้อดินตรงนี้ครับพี่ เป็นซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะหายากนะครับ เนื้อดินมีความฉ่ำความมันนะพี่นะ มีความฉ่ำความมัน หมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้า หมายเลขสิบอกนูนเล็กสภาพใช้ องค์ขนาดกำลังหน้าคล้องหน้าห้อยเลยนะครับพี่เป็นอกนูนเล็กนะครับ กำลังหน้าคล้องหน้าใช้เลยพี่ขนาดสวยเล็กกระทัดรัดดีนะครับนี่ นางพญาพิษณุโลก อกนูนลกรายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะ องค์เล็กกระทัดรัดสวยดีนะครับพี่ รายการที่สิบเอ็ดนี่อ่า เนื้อสวยนะครับหนึบหนึบนะครับพี่เป็นเกรดทะลุนะครับพี่นะเกรดทะลุเลี้ยวแหลมสวยมากเนื้อฉ่ำนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับหมายเลขสิบเอ็ดครับพี่ เม็ดมวลสารเห็นได้ชัดนะพี่นะเห็นได้ชัดนะครับอ่า หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบสอง นี่อ่านะครับนะหมายเลขสิบสองนี่ขึ้นเป็นขอบกระจกเลยนะครับนะ เป็นเกล็ดทะลุซุ้มขอบกระจก อ่าองค์นี้มีคราบรักคราบฝุ่นนะพี่ดูเกาะติดทับถมกันเลยนะครับนะสวยดูเก่านะครับนะเดิมๆเลยครับพี่ อ่าสวยเดิมๆเลยนะครับพี่นะซอกแขนเรียวเล็กหดย่นนะครับนี่ อ่าเนื้อหาประมาณนี้นะครับ รายการที่สิบสองนะครับพี่รายการที่สิบสองนะ เนื้อสวยงามดีครับพี่วันนี้ครับนี่ ต่อไปครับหมายเลขสิบสาม หมายสามหมายเลขสิบสามเป็นผงสุพรรณนะครับนะเป็นผงสุพรรณนะครับนะ น้องมองว่าองค์นี้นะครับนะเนื้อหามันดีนะครับพี่มันดีและสมบูรณ์นะครับนี่ ดูนะพี่ นะครับนะพิมพ์คมชัด หมายเลขสิบสามนะครับผงสุพรรณเนื้อดิน นี่ครับประมาณนี้ครับตรงนี้ครับ <coughs> หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่เจ้าของเก่าเนี่ยบอกว่าเป็นพระหลวงพ่อเงินนะพี่นะเป็นกุห้วยเขนนะครับนะเป็นอีกหนึ่งกุอีกหนึ่งกุนะครับนะที่อ่าทันนะครับนะทันหลวงพ่อนะครับนี่ ลองพิจารณาดูนะครับนะเป็น เป็นพิมพ์เหมือนคล้ายๆพิมพ์จอบนะครับนะแต่เป็นเนื้อดินนะครับนะกุห้วยเขนนะครับพี่นี่ หลวงพ่อเงินนะครับ ครับไขนะครับนะเก่ามากนะครับพี่เก่ามากนะครับนะพบเจอได้น้อยนะครับพี่นะก็จะเป็นกุ วัดห้วยเขนนะครับนะก็ใกล้ๆนะครับนะระยะทางนี้ใกล้ๆกันกับ วัดบางคลานวัดหลวงพ่อเงินนะครับนะเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับนะที่ นิยมเล่นหากัน เนาะครับนี่อ่ะรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปหมายเลขสิบห้ารายการที่สิบห้า องค์นี้บึกเลยเนื้อ นี่ครับหมายเลขสิบห้านะครับ นะครับนะหมายเลขสิบห้าเดิมธรรมชาตินะครับพี่นะเดิมธรรมชาติสวยเดิมบ้านๆนะครับนะเป็นพระที่ว่าแบบเหมาติดกันมานะครับนะบางท่านบางบางองค์เนี่ยน้องก็ส่ง นะครับบางองค์เนี่ยน้องก็ส่งมาจากที่บ้านนะบางองค์นี่ไม่ได้ส่งนะพี่นะเหมารวมๆกันมาถ้าส่งทุกถ้าส่งทุกองค์นี่ไม่ไหวนะครับพี่ตามัวตาลายนะครับ บางทีก็เหมามาบางทีก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเนาะครับเนาะ ลองดูนะครับหมายเลขสิบห้านะครับพี่องค์นี้สวยดีนะครับ หมายเลขสิบหกนี่อ่านะครับหมายเลขสิบหก เนื้อหนึบๆนะครับเนื้อหนึบๆ นี่ครับมีคราบดำๆสภาพผิวหิ้งบ้านๆนะนะครับพี่นะสภาพผิวหิ้งบ้านๆนะครับจะออกแบบลักษณะนี้เนาะ เนี่ยมีคราบดำๆเกาะติดเหมือนแบบว่าวางไว้แบบ นานการเวลาผ่านการเวลาผ่านสภาพอากาศผิวมันเยอะนะพี่นะ นี่ครับหมายเลขสิบหก ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด อ่านะครับนะหมายเลขสิบเจ็ดครับนี่โหดูเนื้อแตกนะพี่นะ ดูเนื้อแตก ตรงนี้น่าจะเป็นพิมพ์เชียงแสนนะพี่นะเป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับนะมีหูไหล่กว้างๆนะพี่ อ่านะครับนะไหล่กว้างๆ นะครับนะถ้าน้องจำไม่ผิดนะพี่นะจำพิมพ์ไม่ผิดนะเนี่ยน่าจะเป็นพิมพ์เชียงแสนนะพี่ไหล่กว้างๆลักษณะนี้นะ มีขีดหูบริเวณอ่าด้านซ้ายนะครับพี่นะด้านซ้ายขององค์ท่านเนี่ย นะครับ เนื้อสวย หนึบเหนียวดีนะครับนี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบแปด นี่นะครับ เนื้อหานะครับพี่นะแห้งๆเลยพี่ นะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่ นี่ครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ เนื้อสวยๆครับพี่ครับนี่ นะครับประมาณนี้นะครับหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้าเป็นพระนางพญา พระครูถนอมวัดนางพญานะประมาณปีหนึ่งห้านะครับ เป็นเนื้อดินครับพี่มีผงมวลสารเก่านะครับนะ นางพญา พระดีนิยมนะครับนี่ หลังเป็นยันดวงลักษณะนี้นะครับนะเหมือนมีคราบเหมือนเป็นคราบเทียนคราบอะไรนะพี่นะติดตามร่องเนี่ย นางพญาพระอาจารย์ถนอมวัดนางพญาพิษณุโลกนะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นิยมนะครับ องค์เล็กขนาดกระทัดรัดนะพี่นะองค์เล็กขนาดกระทัดรัดพอดีสักขนาดประมาณเหรียญบาทนะพี่ สวยนะครับเนี่ยลองดูนะครับหมายเลขสิบเก้า หมายเลขยี่สิบ เม็ดขนุนพระกำแพง องค์นี้ลีวงเม็ดสวยเลยนะนี่ครับเม็ดสวยเลยพี่ หนาปึกนะครับพี่ ลีลาเม็ดขนุน พระกำแพงเนื้อเก่าๆสวยๆนะครับไม่ค่อยได้เจอนะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆนะครับช่วงนี้ก็เม็ดขนุนนี่ก็โอ้โห นะครับนะไม่ค่อยได้พบ นะครับพี่ๆบางท่านก็ เรียกร้องอยู่นะพี่นะนี่ครับวันนี้เจอแล้วนะพี่นะลองดูนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับพี่รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเอ็ด ฐานแซมวัดระฆังนะครับพี่ฐานแซมวัดระฆังหลังลาย แตกๆประมาณนี้นะครับ นะครับนะนี่ประมาณนี้ครับ ฐานแซมวัดระฆังเนื้อแยกๆ ผิวหิ่งๆครับพี่ เนื้อมันๆนะครับนี่เนื้อมันๆนะ ฐานแซมวัดระฆังอ่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ หมายเลขยี่สิบสอง พิมพ์เจดีบางขุนพรหม ดูเนื้อครับพี่โอ้โหนะครับนะขึ้นแบบเหมือนขี้สนิมเลยนะพี่นะขึ้นเหมือนขี้สนิมเลยครับนี่ พิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับเอ้ยพิมพ์เจดีบางขุนพรหมพี่นะครับนะกราบขอประทานอภัย เนื้อสวยคราบกูเยอะนะครับพี่ตรงนี้นะครับสวยดูเก่าเลยพี่ สวยงดงามนะครับนะเก่าๆมากๆครับพี่เนี่ยอ่ะบ้านๆเลยนะครับ หมายเลขยี่สิบสาม นี่หมายเลขยี่สิบสามนี่ขึ้นเป็นขอบกระจกเลยนะพี่นะด้านข้างก็ขึ้นด้านบนก็ขึ้นนะครับนี่ อ่าสภาพผิวแบบว่า อ่าผ่านการใช้หน่อยนะครับพี่นะผ่านการใช้หน่อยแต่ว่ารูปทรงก็ยังอ่าดู ดูเห็นชัดนะครับพี่นะดูเห็นชัดนะครับนี่ครับ เนื้อก็หนึบๆดีนะพี่นะเนื้อก็หนึบๆดีนะครับนี่ครับ เนื้อพุนๆดีนะครับพี่ นี่ครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับหมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขยี่สิบสี่ อืมโอ้โหองค์ลำบึกเลยพี่ พระพักกลมสวยนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่นะครับนี่รอยปีแยกสวยเดิมนะครับสวยเดิมเลยพี่ อ่านะครับนะต่อไปรายการสุดท้ายครับพี่หมายเลขยี่สิบห้านะครับนี่รายการที่ยี่สิบห้า โอ้ยเนื้อบึกเลยพี่องค์นี้เนื้อบึกมากนะครับ อ่านี่ครับนี่ก็มีคราบฝุ่นคราบหิ้งนะครับพี่นะสภาพผิวแบบนี้เขาเรียกคราบหิ้งหิ้งเลยนะครับพี่ สวยเดิม นี่ครับนะสวยเดิมๆนะครับนะบ้านๆเลยพี่เหมาติดมานะครับอันไหนดูสวยดูชอบก็นะครับมาลงแบ่งปันกับพี่ๆเนาะครับเนาะนี่ครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับรายการที่ยี่สิบห้าอ่ะนะครับวันนี้ก็มียี่สิบห้ารายการครับพี่สนใจรายการไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนะน้องโบ standby รอรับสายเช่นเคยนะครับเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด นะครับสแกน คิว อาร์ Code ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ดูมุมด้านล่างขวามือนะครับนะวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะเดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางครับสวัสดีครับ